หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาเจาะเหรียญที่ชื่อว่า PEPE AI ด้วยกัน หรือ PEPE AI นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี ศูนย์ แปด ตัวหรือ เก้า ตัวนะครับ สี่พันสี่ร้อยสอง เดี๋ยวผมนับก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัวนะครับ สี่พันสี่ร้อยสอง นะครับ ซึ่งที่ผมเอามาเนี่ย เพราะว่าอันดับเนี่ยมันต่ำที่สุดใน PEPE AI นะครับ จริงๆ คือชื่อนี้มีหลายตัว อันดับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับ volume หลาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วตัวนี้มีอุปทานประมาณ อ่า ประมาณ ร้อยล้านล้านนะครับ supply ทั้งหมดนะ แล้วก็ contract อยู่ที่ Ethereum นะครับ ยังไม่ได้เครดิตอะไรนะครับ แล้วเหรียญตัวนี้ก็หลักๆก็คือเหรียญ MEME ซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็มี Uniswap นะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า Bit for Forex นะครับ ที่สามารถซื้อได้ หรือไม่ก็ใช้กระดาน Bitget นะครับ ในการ ในการเล่นนะ ไอตัวของในการ swap นะครับ ใช้ Mega Swap นะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีซื้อได้ไม่กี่ที่เท่านั้น เรามาดูในส่วนของ Twitter ด้วยกันนะครับ PEPE AI เนี่ย ผู้ติดตามเนี่ยหลักประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก follow ยี่สิบแปด following นะครับ แล้วก็ตัวของ chain นะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ etherscan dot io ตัวนี้อยู่ไม่มีข้อมูลเลยสักอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูอีกอันให้นะครับ etherscan dot io ตอนนี้นะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แปลว่าที่ทำ transaction ต่างๆ ยังเป็นคนแต่วงในเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนี้ แล้วต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของตัวเว็บไซต์ด้วยกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าดูจากโปรเจกต์หรือดูจากเหรียญนะครับ มันเพิ่งสร้างมาก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนมากนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเหรียญ MEME ธรรมดา PEPE AI นะครับ ถ้ามาเราได้มาดูในเว็บไซต์ จุดเด่นของเขาคือ เอ็น เอฟ ที นะครับ แต่ว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนทางพวก Baby Doge กับตัวของ Elon หรือเปล่านะครับ โดยใช้ เอ ไอ ในการเขียน เขาบอกว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ย ตัวเนี้ย Collection มีทั้งหมดประมาณ หมื่น เอ็น เอฟ ที เท่านั้นเองนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Pepe Community นะครับ มี ไอ้ที่สามารถที่จะให้ซื้อได้นะครับ แล้วก็พูดถึง roadmap ก็มีเรื่องของ landing listing เอ ไอ เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็ marketing เอ ไอ tool แล้วก็ตัวของ exchange นะครับ ก็น่าจะมีการ list ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ PEPE AI เนี่ย Token Build นะครับ on on Ethereum อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ล้านน่ะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ distribute to Entities นะครับ burn ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ reverse from marketing and development นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สำหรับทีมงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ burn นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปก็เป็นอุปทานน่าจะเอาไว้สำหรับในการ ทำกิจกรรมอะไรของเขานะครับ รวมถึงผู้ถือด้วย นะครับ หลักๆน่าจะประมาณนี้ นะครับ อ่ะนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า fair launch นะ นะครับ day one ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โทเค็นนะครับ ของโทเค็นนะ ก็หลักๆคือ ตั้งใจจะ fair launch หรือทำการ launch นะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไว้ เมื่อกี้นะครับ token burn สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ fair listing นะครับ ไว้สำหรับ อ่า list บนกระดานต่างๆนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น liquidity นะครับ แล้วก็ไว้สำหรับในการ หาจังหวะหรือโอกาสอะไรในการ list บนกระดานหลักๆนะครับ เหรียญตัวนี้อุปทานมีแค่ร้อยล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า tokenomic burn สิบเปอร์เซ็นต์ calculating ประมาณแปด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ sec reverse ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรเยอะแล้วก็ซับซ้อนนะครับ ฉะนั้นเต็มสิบเนี่ย อ่า ให้สักสองละกัน อย่างน้อยเนี่ยมีโปรเจกต์ เอ ไอ อะไรให้ ไอ้โปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที อะไรให้เห็นนะครับ แต่ว่าเรื่องของ roadmap อะไรก็ยังไม่มีจริงๆควรจะอยู่ที่หนึ่งด้วย แต่ว่า สำหรับเหรียญนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ นะครับ ระดับหนึ่งถ้าเกิดคุณจะซื้อนะ ในงั้นไอ้เรื่องของ PEPE AI ที่เป็น keyword คำเดียวกันนะครับ ก็ไม่อยู่อันดับที่ มากกว่าตัวอื่นๆนะครับ ก็ยังมีโปรเจกต์อะไรพอให้เห็นบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มชื่อ Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วเราก็ฝาก PEPE AI ไว้นะครับ เพื่อจะเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร